จริงๆ skill ผมเป็นคนจัดนะ กับพวกน้องๆชุดเนี้ยผมเป็นคนจัด skill ทุกตำแหน่งเลยครับ จริงผมไม่ให้ชิเล่นโมโคนะแต่ว่า แต่ว่า ต้องถอดต้องถอดออกเพราะว่า ประมาทเกินประมาทเกิน ใช่เนินเนินเทพมันโล่งครับแล้ว เนินเทพมันโล่งแล้วทุกวันนี้คนลุมเปิดเป็นคนจับสไนกันเยอะแยะหมดเห็นปะสไนคมๆเยอะหมดลิมิตอย่างเงี้ยยิงหัวอะไรอย่างเงี้ยมัน ไอ้ดิวอย่างเงี้ยเนินเทพอะแบบโดนยิงหัวโดนลุมเปิดมันก็ตายตายแล้วมันออกยากครับเนินเทพอะ พอตายมันทำไมถึงออกยากผมถึงบอกให้เวลาเขาดันมาเราต้องลุมกดก่อนใช่ไหมพอเรากดปุ๊บเราจะออกไม่ได้แล้วเนินเทพอะแต่ถ้าเกิดเราไม่กดใช่ไหมเราก็จะแบบไอ้เหี้ยเอ้ยเราสู้ได้นะมันมันแบบ มันแบบยังไงอะเฮ้ยเราสู้ได้ว่ะสามสี่เราก็สู้ได้ เนินเทพมันเป็นอารมณ์แบบนี้นะไม่เชื่อลองไปถามนักแข่งทุกคนได้เลยผมคิดว่านักแข่งทุกคนคิดแบบนี้ถ้าเสียหนึ่งคนแล้วจะคิดว่าตัวเองสู้ได้เพราะว่าศัตรูจะดันมาแต่ที่ไหนได้ว่ามันมีตัวล็อกอยู่สไนเขาล็อกอยู่เขาอาจจะดันมาสองคนสามคนก็จริงนะแต่ว่ามันมีสไนตัวล็อกอยู่มันสู้ยาก ถ้าเนินเทพอะถ้าเสียแล้วอะต้องถอยถ้าไม่ถอยอะหมดผมบอกให้เลย แล้วมันก็ถอยยากด้วยเนินเทพอะ ถอยไปไม่รู้ข้างหลังก็จะมีตัวหรือเปล่า แล้วถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ต้อง แต่ต้องเลือกรับฝั่งเดียว เกมที่ อี เอ็กซ์ พี ได้บูย่าเสียดายจัด อ๋อเกมนี้เหรอใช่ใช่เราไปตีกับเออารีนา ไฟกับเออารีนาเออารีนาโดนแจมมาด้วยนะ ถ้า จริงๆต้องต้องคนดูเกมเป็นจริงๆนะพีเอ็กก็เล่นดีมากก็นี้ผมผมชมเลยนะมันหาคนเล่นอย่างพีเอ็กได้ยากนะครับ เสียสละในความเป็นส่วนตัวเสียสละมันไม่มีใครหรอกครับอยากจะเล่นตำแหน่งแบบนั้นน่ะ อันนี้ผมพูดจริงๆแต่ว่า พีเอ็กแกทำได้ไงเพื่อน้องเพื่ออะไรพวกเนี้ย ชอบนะชอบแกการเล่นของแกนะพีเอ็ก support แบบเต็มตัวร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ดูอย่างบางจังจังหวะ ทำไม ไอ้ดิวนี่ไอ้ดิวนี่บางทีแทบยืนวัดเลยอะยืนแบบยืนวัดเลยอะคือพี่เอ็กรอยิงฮิวให้ข้างหลังเลยอะคือยืนวัดไปเลยอะคือมึงวัดไปเลยได้เลยอะบางคนนี่ยืนวัดไปเลยอะพี่เอ็กยิงปืนฮิวให้แต่ว่าเราไม่เห็นแค่นั้นเอง ดูเลือดที่มันเด้งขึ้นนะครับเลือดเลือดเพื่อนที่เลือดเพื่อนเขาที่มันเด้งขึ้นน่ะนั่นแหละ แล้วไหนจะมีดีเมนที่อีก ผมบอกว่ามันมันมันเล่นได้หลายรูปแบบในในใน patch เนี้ย ผมลงไม่ได้ครับผมเล่นไม่ได้ผมเล่นผมอ่อนมากเลยค่อนข้างกระจอกเลยอะ เล่นแบบลงแรงผมยังสู้ใครไม่ได้เลย ซี จี เขาเล่นดีตั้งแต่ในห้องซ้อมแล้วผมอะไม่ได้ห่วง ซี จี เลยเพราะว่าผมคิดว่าเขาเล่นได้อยู่แล้วในห้องซ้อมอะผม fight อะเขาผมรู้เลย ผมรู้มือเขาเพราะว่าผมไป fight กับ ซี จี บ่อยผมสั่งให้น้องไปไปเล่นแต่กับ ซี จี บ่อยไป ไปเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราต้องรู้มือทุกแต่ละทีม ที่สั่งให้ไป fight ตรงนั้นบ้างสั่งให้ไป fight ตรงนี้บ้างทำไมวงอยู่ตรงนี้เล่นแปลกๆว่าอะไรว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นห้องซ้อมนะ คือผมก็อยากได้อะไรกลับมาไงเวลาซ้อมอะ ออยดี้น่าจะอาทิตย์หน้านะครับแต่ว่าลงแทนใครอันนี้ยังไม่รู้แต่ว่าต้องต้องต้องดูดูผลการซ้อมอาทิตย์นี้ก่อนวันนี้เกตก็เล่นดีปอนก็เล่นดี ส่วนโจ้เป็น in game นะ ก็ ถ้าเปลี่ยนโจ้อะมันมันเปลี่ยนหลายตำแหน่งนะมันถ้าถ้าถ้าเปลี่ยนโจ้เกตก็ต้องมาจับระเบิดมันมันสลับกันเยอะแยะ ถ้าอาจจะเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนได้แค่สองคนก็คือสามคน ก็คือเปลี่ยนชี้ เพราะว่าดอยผมก็ให้จับน้องจับสไน จับทั้งสไนแล้วก็ดอยมันเป็นตัวหน้าธรรมชาติอยู่แล้วมันแทนได้อยู่แล้วทั้งป้อนทั้งไอ้เกตอ่ะมันเล่นแทนได้อยู่แล้ว แนะนำสี่ skill ส่วนตัวในห้องซ้อมนะพี่พี่แนะนำนะไอ้ยไม่ใช่ในห้องซ้อมใน rank ใช่ปะ ใน rank พี่แนะนำเคลลี่ อ่าเอาแดดไปก่อนเอาเอาทัศยะ ทัศยะเคลลี่ แบบว่าเวลาเรากด rank คนเดียวแล้วไปเจอคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเรามีทีมเราก็เซตเซตกับทีมไปแต่ถ้าเรากดคนเดียวใช่ไหม เราก็เล่นทัศยะเคลลี่ ทัศยะเคลลี่จัสติน จัสตินนี่ต้องมี ทัศยะเคลลี่จัสติน แล้วก็ซานิ ถ้าไม่ถนัดซานิซานิก็ ไปเล่นไอ้นี่ก็ได้นะ อันโตนิโออ่ะ ถ้ามันเป็น skill เนี้ยเราจะกล้าเล่นมากขึ้น อืมถ้าเป็น skill เนี้ยเราจะกล้าเล่นมากขึ้น ตรงนั้นเราซ้อมบ่อย พี่ไม่ตื่นเต้นนะตรงนั้นอ่ะกำแพงกำแพงตรงบ้านรถเอย จะเป็นบ้านรถเอยเราตีบ่อยถ้าเห็นห้องซ้อมจริงๆเราผมซ้อม fight ตรงนั้นบ่อยมากนะ ผมซ้อม fight ตรงนั้นบ่อยบ่อยมากๆเลยผมซ้อมโอ้โห โหซ้อมแบบ จนช่ำอ่ะตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้นเราเราซ้อมบ่อยเราซ้อมกันบ่อย ไฮยาโตะยังดีไหมไม่รู้นะผมไม่ได้ จับไฮยาโตะเลยไม่ได้สนใจเลย แพทนี้ต้องยกให้เรื่องการเน้นเลือดเลยครับ ถึกยิ่งกว่าอะไร จริงๆถึกมันไม่ได้ขนาดนั้นนะผมผมมองว่า แต่แค่แบบ แต่ผมแค่บอกว่า ทุกทีมเขาเล่นยังไงเราก็ต้องเราก็ต้องเล่น ไปแบบนั้นนะ เพราะว่ามันจะไป มันจะไปแหวกแนวเขาไม่ได้ จริงๆผมก็ก๊อปมาจากทีมอื่นนั่นแหละ ผมไม่ได้คิดเองหรอก วันนี้รับสามทีมสองเกมโหดจัด ฟุกมากกว่าเอาจริงๆดวงดวงดวง มันทำยาก ถ้าดวงเราไม่ดี อยากดูพี่ดอยลง จริงๆดอยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับตัวจริงนะ แค่ว่าสัปดาห์นี้เกตมันเกตกับป้อนมันดูในห้องซ้อมเกตกับป้อนมันผลงานดีกว่า แต่ว่าสัปดาห์หน้าพี่ว่าให้ให้ดอยลง สัปดาห์หน้านะครับ แต่ว่าจะแทนใครก็เดี๋ยวรอดู มีแต่คนอยากลงครับทีมผมไม่มีใครอยากเป็นตัวสำรองเลย ทั้งห้องซ้อมทั้งอันนี้ด้วย โจนะสุดจัดได้ทุกตำแหน่ง จริงๆโจนะเขาจะเก่งมากตำแหน่งอิสระ อย่างแพทก่อนที่จะอัพแพทเนี้ย ผมให้โจไปเล่นอิสระ โหเดาไม่ได้เลยสิทีม เอ็ม จี เล่นยากไหมครับ ผมไม่ได้ดูทีมอื่นเลยเอาจริงๆผมดูแต่ทีมผมเองนะ ผมดูสิมันอยู่ที่วันนั้นนะครับ วันนั้นไฟท์แรกใครปลดล็อกได้ก็ก็ผมก็ว่ามานะ แต่ถ้าวันนั้นนะไฟท์แรกก็ปลดล็อกไม่ได้ ยังปลดล็อกไฟท์แรกไม่ได้ โอ้โหเล่นไม่ได้เลยครับ มันอยู่ที่ไฟท์แรกครับ ไฟท์แรกถ้าเราได้ปลดล็อกได้ได้ยิง คู่ต่อสู้ได้อะผมว่ามา น้องมันเก่งน้องเก่ง ยอมรับเลยมันเก่งมากเลยอะโห วาสนาเก่งนะคนดูผมบอกเลย วันนี้ผมไปดูไม่มีคอมเมนต์ละว่าบ่นวาสนาเลยสักคน เออ วันนี้แบบมีแต่ชมป้อนกัน ตั้งแต่ผมออกมาพูดวันนั้นนะนะ ตั้งแต่ผมออกมาพูดวันนั้นน่ะ ก็คือวันนี้ป้อนมันไม่ได้กดดัน มันก็ มันเห็นคำชม มันก็มีพลังใจ มีกำลังใจในการเล่นขึ้นมาเยอะ ไฮยาโตะใช้ได้อยู่ไหมครับ ผมยังไม่ไม่ไม่ได้ให้น้องลองเล่นนะ เดี๋ยวผมจะไปลองแล้วก็จะมาบอกละกันว่ามันว่ามันยังโอเคไหม แต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้ patch นี้ไม่ได้แตะไฮยาโตะเลย มีมีมีหลาย skill ที่ผมไม่ได้จับเลย ไม่ได้จับเอามาซ้อมเลย คือผมเน้นไปที่ skill แบบผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าโอเคมันโอเค แล้วผมถึงจะจับมาซ้อม แต่ถ้า skill ไหนผมอ่านแล้วมันไม่โอเคผมผมไม่ค่อยจับมาซ้อม เพราะว่า skill มันเยอะจริงๆมันมีเคลลี่อีกนะ เคลลี่ก็ยังไม่ได้ใส่เลย จะไปใส่ skill อื่นมันก็ยากอะนะ จริงๆอ่ะ อันดับตัว skill สำรองก็ลองมาก็จะให้เคลลี่อ่ะถูกไหม พอเคลลี่เสร็จปุ๊บก็จะมี ไอ้แข็งอีกอย่างเงี้ยเห็นปะไอ้แข็งมันก็ได้เลือดด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มี skill ที่มันคิดว่ามันดีกว่าอ่ะ เออแต่ว่าลง rank อะควรเอาไอ้แข็งไปพี่พี่ลืมบอก เอาควรเอาไอ้แข็งไป อืม ถ้าเอาไอ้แข็งไปใช่ไหม พี่นโมจะให้คนในทีมใช้ skill ใหม่ไหม skill อะไรครับ skill ใหม่นี่ก็ skill ใหม่เล่นอยู่ อี เอ ไม่ค่อยโดดเด่นมากวันนี้ดูยังไงดี อี เอ ไม่โดดเด่นผมว่า อี เอ เก่งวันเนี้ย เขา fight ชนะทุกทีมอะผมบอกให้วันเนี้ย อี เอ ถ้าเขาไม่เสียเปรียบจริงๆอะ ทีมไหนที่บุรีรัมย์รับยากสุดทุกทีมครับทุกทีมเลยเพราะว่าเขาเก่งกัน ทุกทีมทุกทีม ใช่ตอนนี้พี่อยู่แคมป์ใหม่ อยากดูแผนเดี๋ยวดูแผนที่นี้ เค แอล จี เล่นยากนะครับ คือพอ พอ เค แอล จี แบบไม่ไม่ได้มีเมืองประจำอย่างเงี้ยเขาคนอื่นก็ไม่รู้ว่า เค แอล จี ลงไหนอะไรเงี้ยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ หรืออาจจะเป็นที่แบบ วันแรกเมื่อวานเห็นจัดเห็นจัดชนะ เค แอล จี เยอะอะไรอย่างเงี้ย เค แอล จี นี่ถ้าไม่มีที่ลง ทับคิดว่ามานะใช่ใช่ เค แอล จี เขาเป็นเขาเล่นดีนะครับผมจะบอกให้วันนี้โอซาก้าก็ยังโชว์ก็จะโอซาก้าก็ยังยังเป็นโอซาก้าอยู่นะผมก็ยังคิดยังคิดว่าเขาเก่งอยู่อะโอซาก้ายังเก่งยังเป็นคนที่แบบ ยังเป็นคนที่หากล้าเล่นอ่าคือผู้เล่นที่เก่งนะผู้หนึ่งกล้าเล่นทำ damage ได้ไม่ได้กลัวไม่ได้แบบ กลัวตายจนไม่ได้ออกมายิงไม่ได้ออกมาอะไรอ่าคนที่แบบทำ damage ให้กับทีมได้คนที่แบบอันนั้นได้คนนั้นยังเล่นดีอยู่ยังมีแบบ ประสบการณ์อยู่ ใช่ผมเน้นผมเน้นเรื่อง save กันผมเน้นเรื่อง save กันให้เร็ว ผม ผมคิดว่าวันหนึ่งถ้าเกิด ถ้าเกิดเอาเรื่องชุบออกอะทีมผมอะไม่ได้น้อยหน้าใครเลยนะอันนี้ผมพูดนะถ้าวันหนึ่งถ้าเอาวงชุบออกอะสังเกตทีมผมเป็นทีมที่ชุบน้อยถ้าจะดูดูจากในห้องซ้อมจริงๆดูจากการแข่งจริงอะ ทีมผมแทบแทบไม่ค่อยได้ชุบกันเท่าไหร่นะ
มันเยอะขึ้น ทีมที่เขาทำคะแนนไล่คุ
ซีจีสี่นาทีออกมา
ณหรือว่าแซงคุณอ่ะเขาก็มีโอกาสในการที่จะฉีกคุณแบบสามคน
กับพอข้อเสียเปรียบ
ตีอะไรโดนทุกอย่าง
ก็เกิด
รู้ไหม ผมเป็นทีมหนึ่งที่ไม่เน้นแจม ไม่เน้นแจม อ่า ผมรู้นะว่า เนี่ย อ่า อย่างแผนที่สุดท้ายอ่ะ อ่า อย่างแผนที่สุดท้ายอ่ะ ผม ผมน้องมันเห็นหมดนะว่า แลบสองตี้ อันนี้สองตี้ ทำไมผมถึงไม่เน้นแจมรู้ไหม คือการ คือพอ พอทีมผม ทีมผม เพราะว่าผมเล่นไม่ได้เหมือนรูปแบบทีมอื่น พอเราไปแจมใช่ปะทีมผมถ้าไปแจมปุ๊บมันจะกรุ๊ปกันยาก พอกรุ๊ปกันยากทีเนี้ย ตัวอีกคนนึงก็จะอยู่นู่น อีกคนนึงก็จะอยู่นี่ อีกคนนึงก็จะอยู่นั่น มันจะกรุ๊ปกันยาก มันจะ ไปต่อในเวลาใน timing ที่ที่เรา ที่เราได้เห็นบ่อยๆ ที่เราได้คุยกันมา เฮ้ยว่าประมาณนี้นะ แล้วที่เราคำนวณว่าประมาณนี้เขาจะเล่นกันตรงนี้อะไรอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ อะไรมันจะมันจะยาก โอซาก้าเมื่อก่อนผมอยากได้อยู่แต่ว่าตอนนี้ทีมมันเต็มมาดิโหเมื่อก่อนผมอยากได้น้องอยู่โอซาก้า อยากให้เขามาเล่นคู่กับโจอะ พี่หวังกับแชมป์โปรลีกไหมทุกคนมันหวังอยู่แล้วนะแต่ แล้วก็แบบมันเป็นเกมเอาชีวิตรอดอะผมก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบว่า เฮ้ยถ้า ถ้าถ้าพลาดมันก็คือพลาดอะครับเพราะว่าทุกทีมมันเก่งนะ ทุกทีมมันเขาเก่งกันหมดนะครับอันนี้ผมบอกตรงเลย คือก็แค่ทำให้ให้ให้เต็มที่ที่สุดพอละ ทีมจำกัดแค่ห้าคนนะครับตอนนี้ทีมผมรับได้แค่ห้าคน เนี่ยวงเข้าวงเข้ากับทุกเกมเลยเกมนี้วงก็เข้า แต่เราไปช้ากว่า เค โอ จี นิดนึง เกมนี้เห็นน้องมันบอกแล้วว่า ไปช้ากว่า เค โอ จี ช็อตนี้เหมือนโดนพายุกระสุนนะไอ้เหี้ยแบบ <laughs> ดูดิ ยาก แล้วก็คว้ามาได้ ผมมาดู ผมมาดู เอ้ย ผมดูมาทำดีตลอดครับ แต่ช้าไปนิดนึง ถ้าเรา เออ เราเล่นไวมันจะไม่ได้คิวนะ เราเล่นไวมันจะไม่ได้คิว เราเล่นปุ๊บไวปุ๊บเข้าวงปุ๊บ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 แบบเนี้ยมันไม่ได้คิว เกมซีซั่นเนี้ยถ้ามันไม่มีคิวอะมันได้อันดับอย่างเดียวอะมันมันไม่ได้หรอกครับ คืออันดับมันอ่ะอันดับสามกับอันดับสี่เงี้ยห่างแค่แต้มเดียวเองเรายิงคิวเดียวเราก็ได้แล้วเข้าใจปะ